สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ก็ครับ เรา
ช่องอันดาองศานะ
เรา ครับ
วันนี้เราจะมารีวิวรูบิก
วันนี้เราจะมารีวิวรูบิกสองคูณสอง
เอ้ย แล้วเรามีอุปกรณ์ ก็คือกรรไกรอย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับ
มาดูกันต่อเลย อะไรที่ตัดไม่เข้าจะตัดได้ ตัดไม่เข้า
ระวังหนีบมือ โอเค พอแล้ว
โอเคพอได้ไหมเอ่ย
อืมเก็บกรรไกรด้วยครับอีกอีกหนึ่ง
โอเค
มีกี่อันครับ
สอง
สองอันเออลืมเลือก เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวพี่ทำให้เอง โอเค ติดแน่นเลย เอากรรไกรหน่อย
ให้พี่หนีบให้ครับ ระวังหนีบมือนะ โอเคเก็บกรรไกรแล้ว
โอ้โห ต้องทำเป็นแย่งกันก็ได้โอ้
เก็บเก็บอะไรอยู่บนโต๊ะก่อนครับ
โอเค ดึงออกยังไง อ๋อ
เป็นเทป
มานี่ครับ โอเค เอา เนี่ยเอามาแกะบนโต๊ะเลยครับ
นี่
นี่ใครไปแกะแบบนั้นฉีกเลยเหรอ
นี
โอเค ไหน่โชว์กล้องสิเอายื่นมาใกล้ๆสิครับ ยื่นมาใกล้ๆครับ มีสีอะไรบ้าง ไหนของพี่อยู่ไหนครับ
แบบนี้เลยนะ
นี่เออ
โอ้โหดูการแกะของพี่กับน้องสิ ของน้องไม่เหลือซากเลยอ่ะส่วนของพี่ เป็นระเบียบมากเลย อ่า ไหน เอามาดูหน่อยครับว่ามันเป็นยังไง ยังไงมันมีรูปแบบวิธีการเล่นด้วยใช่ไหม
ไม่เหมือนรูบิกที่เคยเล่นเลย
อ่า
แล้วเสียงมันก็เปลี่ยนไปด้วย ก็มันเล็กสามคูณสาม
มีกี่อันแล้วครับ
สองอันแล้วครับ
ไหนเอาวางเทินกันดูสิ
เป็นจริงมันก็มีอารมณ์แบบน้อยนิดเดียว
จบยังสวัสดียัง
ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมติดตาม
อย่าลืมติดตามช่องแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ